เข้ามาแจ้งท่านในวันนี้เนี่ย เกี่ยวกับเงินชคบรายปีนะครับ จะได้รับอยู่ที่ปีละ 20,000 บาทนะครับท่านพร้อมเงินสมทบตกเบิก
ปีเงินมันมาจากไหนเนี่ย20,000 บาทนี้ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ครับผมเดี๋ยวจะชี้แจงก็คือเงิน 20,000 บาทเป็นนโยบายนะครับ ของรัฐบาลชุดใหม่นะครับที่ประกาศใช้เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับเงิน ไอ้บำนาญที่ว่าท่านได้รับอยู่แล้วไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้ใช่ครับผมไอ้บำนาญเราก็ได้รับปกติเหมือนเดิมแต่หมายถึงเงินตรงนี้เนี่ยเขาช่วยเหลือข้าราชการนะครับที่ว่าปลดเกษียณ
อ๋อ
นะครับ เป็นรายปีปีละ 20,000 บาทผู้ที่ว่ารับบำเหน็จบำนาญนะครับทุกท่าน นะครับ
เออ
ก็เลยจะให้ท่านเนี่ยเอาเอกสารเข้ามายื่นที่เขตด้วยครับผม
เขต
จะได้อนุมัติสั่งจ่ายยอดเงิน
นะ
49,000 บาทพร้อมเงินช่วยเหลือรายปีอีก 20,000 บาทรวมยอดเป็น 69,000 บาทครับ
เขตหนึ่งนครปฐมนะ
ครับท่านถูกต้องครับชคบ
ผมไปติดต่อ
นครปฐมเขต 1นะครับผม
ผมไปติดต่อ
ท่านมี ผมนายสมศักดิ์ผู้สกุลครับมีอะไรจดข้อมูลไหมครับผม รบกวนท่านนิดนึงครับ
ไม่มีช่วงนี้ไม่มีปากกาไม่มีเลย
ไม่มีปากกาเลย
เออผมอยู่ในรถอะ
อ๋ออยู่ในรถ อย่างนั้นท่านไปยื่นหน้าระบบก่อนได้ไหมครับแล้วก็พรุ่งนี้เข้ามาพบผมช่วง 9 โมง 10 โมง
โอเคโอเค ชื่อ
ครับผม
ติดไปติดต่อชื่ออะไรนะ
นายสมศักดิ์ผู้สกุลนะครับเดี๋ยวผมส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ที่เขาจะยื่นหน้าระบบให้ท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ท่าน
ส มศักดิ์
ขอหน้าระบบบำเหน็จบำนาญ
สมศักดิ์ผู้สกุลเหรอ
ครับสมศักดิ์ผู้สกุลครับ
สมศักดิ์ผู้สกุลเหรอ
ครับท่าน ครับท่าน
สมศักดิ์ผู้สกุลใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ฝ่ายไปผมไปติดต่อฝ่ายการเงินเหรอ
ถูกต้องครับผม
ผมมันอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างไม่รู้ผมไม่ได้เข้าไปนานแล้ว
อยู่ชั้น 2อ่ะครับท่าน
ชั้นสองเหรอ
ครับครับ
โอเค
เอกสารอย่าลืมนะครับสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอย่างละ2 ฉบับเดี๋ยวตรงนี้ท่านยื่นหน้าระบบให้ผมก่อนได้ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้เข้ามาพร้อมเอกสารที่ว่าครบถ้วนเลยนะครับจะได้เซ็นอนุมัติสั่งจ่ายเงินให้เลย
โอเคผมยื่นยังไงผมยื่นยังไงผมยื่นยังไงตอนนี้ผมอยู่ในรถอ่ะ
อยู่ในรถเนี่ยนะครับเดี๋ยวการยื่นหน้าระบบเนี่ย ซึ่งเบื้องต้นรายชื่อท่านเนี่ยปลดเกษียณมา ก็คือหลายปีแล้วเนาะ
อืม
5-6 ปีแล้วนะครับตรงนี้ผมจะแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่นะครับของกระทรวงการคลังที่ว่าติดตามรายชื่อท่านนะครับยื่นหน้าระบบเพื่อที่จะได้ออกเอกสารให้ท่านเข้ามาพบผมพรุ่งนี้ จะได้เซ็นอนุมัติสั่งจ่ายยอดเงิน ครับผม
แต่ผมต้องส่งหน้าอะไรไปนะ
หน้าระบบบำเหน็จบำนาญเดี๋ยวให้ท่านทำที่บ้านท่านได้เลยครับ ตรงนี้ เพราะว่ารายชื่อท่านมันตกหล่นนานแล้วตรงนี้
ผมอยู่ในรถผมไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ไม่ใช่ครับ การทำหน้าระบบของทาง Digital Pension เนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องในส่วนของเรื่องตรงนี้นะครับ ผมจะให้เขาติดต่อเข้าไปชี้แจงให้ท่านทราบเองว่าหน้าระบบบำเหน็จบำนาญเนี่ยครับ ผมจะดำเนินการยังไง แล้วพอท่านได้หน้าระบบตรงนี้เสร็จสิ้น พรุ่งนี้นะครับ ผมจะโทรหาท่านอีกทีหนึ่งนัดเวลาที่ว่าท่านจะต้องเอาเอกสารมายื่นให้ผมแล้วกันพรุ่งนี้
เดี๋ยว สมศักดิ์คู่สกุลเนี่ยมันไม่มีชื่ออยู่ในเขตหนึ่งนะ
ครับผม
คุณเป็น
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
มีครับผม
หรอก
ไม่มีได้ไงครับ ท่านตรวจสอบจากตรงไหนครับ
เอา เฮ้ย
ท่านตรวจสอบจากตรงไหนครับผม
ลูกสาวผมอยู่การเงินเขตหนึ่ง
ลูกสาวท่านชื่ออะไรครับ
โอ้ย
ทำไมไม่เห็นอันนี้เลยครับผม
พวกมึงหากินกันแบบนี้แล้ววะเฮ้ย